สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเคล็ดลับเด็ดๆที่จะช่วยเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องโชคลาภความร่ำรวยหรือพลังบวกที่คุณกำลังตามหารับรองว่าคุณจะต้องอยากรู้ และนำไปใช้ได้จริงเพราะสิ่งเล็กๆเหล่านี้ และที่จะทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปทันที อย่าพลาดกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้รู้กันทั่วและกดติดตามพร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ในทุกๆวัน และถ้าชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อให้ผมมีกำลังใจผลิตคลิปดีๆมาฝากทุกคนเรื่อยๆขอบคุณมากครับ หนึ่ง กระเป๋าสตางค์ใบเก่าที่เคยใช้แล้วมีโชค วางไว้ใต้หมอนหรือหัวเตียงเพื่อเรียกทรัพย์คืนโชคเก่าที่เคยได้ให้กลับมาอีกครั้ง ใส่เงินขวัญถุงไว้เล็กน้อยเช่นธนบัตร ยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อย บาท กระเป๋าสตางค์ใบเก่าที่เคยใช้แล้วมีโชคถือเป็นสิ่งหนึ่งที่สามารถดึงพลังงานด้านการเงินและโชคลาภกลับมาได้อีกครั้งตามความเชื่อสายมูเตลู และหลักพลังงานเชิงจิตกระเป๋าสตางค์ที่เคยเก็บเงินก้อนใหญ่เคยได้รับโชคจากการเสี่ยงดวงถูกหวยค้าขายดีหรือได้เงินจากช่องทางที่ไม่คาดคิด จะมีพลังงานบวกฝังอยู่ซึ่งเมื่อเรานำกระเป๋าใบนั้นมาทำความสะอาดภายนอกให้เรียบร้อย แล้วนำมาวางไว้ใต้หมอนหรือหัวเตียงจะเป็นการเชิญพลังงานแห่งโชคดีนั้นกลับคืนมาอีกครั้ง วิธีการง่ายๆคือนำธนบัตรจำนวนเล็กน้อยเช่นธนบัตร ยี่สิบ หรือ หนึ่งร้อย บาทซึ่งถือเป็นเงินขวัญถุงใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี้และก่อนนอนให้ตั้งจิตกล่าวขอบคุณเงินก้อนเก่าพร้อมตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้เงินไหลมาเทมาเงินเข้ามาอย่างง่ายดายดึงดูดแต่พลังแห่งความมั่งคั่งแล้ววางกระเป๋านี้ไว้ใต้หมอนที่เรานอนเป็นประจำ บางคนจะวางไว้เฉพาะวันพระหรือคืนวันพฤหัสบดีซึ่งเป็นวันแห่งครูและวันแห่งการเริ่มต้นก็ได้จะช่วยเสริมแรงทางจิตมากขึ้น และทำให้ฝันเห็นลางดีเช่นฝันว่าได้เงินได้ทองหรือมีคนให้โชคซึ่งเป็นสัญญาณบอกว่าพลังงานเริ่มทำงานแล้ว ควรหลีกเลี่ยงการใช้กระเป๋าใบที่เคยถูกขโมยสูญหายหรือใช้ช่วงที่มีหนี้เยอะ เพราะพลังงานลบยังคงอยู่อาจส่งผลย้อนกลับแทนที่จะเสริมโชคควรเลือกเฉพาะใบที่มีประสบการณ์ดีๆเท่านั้นเพื่อให้พลังงานทำงานได้เต็มที่ สอง น้ำมันหอมระเหยกอลิ่นมงคลหรือดอกไม้สด เช่นกลิ่นดอกมะลิกลิ่นกุหลาบกลิ่นกฤษณาหรือกลิ่นที่ช่วยเรื่องโชคลาภอย่าง อบเชย วางหัวเตียงเพื่อปรับพลังงานดีรอบตัวทำให้หลับสบายฝันดี และดึงดูดพลังงานบวกเข้ามา น้ำมันหอมระเหยหรือดอกไม้สดที่มีกลิ่นมงคลถือเป็นหนึ่งในวิธีเสริมพลังชีวิตผ่านธาตุกลิ่น ซึ่งเป็นการปรับสมดุลพลังงานรอบตัวในช่วงที่เรานอนหลับเพราะช่วงเวลานอนคือช่วงที่จิตใต้สำนึกก่อเปิดรับพลังงานได้มากที่สุดการใช้กลิ่นที่เหมาะสม จึงสามารถดึงดูดพลังงานดีความมั่งคั่งและโชคลาภให้เข้ามาสู่ชีวิตได้ง่ายขึ้น
กลิ่นที่นิยมใช้เพื่อเรียกโชคลาภได้แก่กลิ่นอบเชยกลิ่นกุหลาบกลิ่นดอกมะลิกลิ่นกฤษณาและกลิ่นส้มกลิ่นเหล่านี้มีพลังงานหยางคือพลังบวกที่เบิกบานสดชื่นเป็นมงคลซึ่งช่วยปลุกกระแสแห่งความมั่งคั่งให้เคลื่อนไหวในห้องนอนโดยเฉพาะหากวางน้ำมันหอมไว้ใกล้หัวเตียงในตำแหน่งขวาบนหรือมุมทิศตะวันออกเฉียงใต้ของห้อง ทิศโชคลาภตามหลักฮวงจุ้ยจะช่วยกระตุ้นพลังเงินทองได้ดีเป็นพิเศษ หากเลือกใช้ดอกไม้สดควรเป็นดอกไม้ที่มีพลังบวกเช่นดอกมะลิ บริสุทธิ์เมตตา ดอกดาวเรือง ทองร่ำรวย หรือดอกบัว ศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนชีวิต ควรวางไว้ในแจกันสะอาดที่หัวเตียงหรือมุมที่มองเห็นได้เมื่อเราลืมตาตื่นตอนเช้าเป็นการปลุกฝังภาพดีๆลงในจิตใต้สำนึกและสร้างบรรยากาศที่ส่งเสริมโชคด้านต่างๆไปพร้อมกัน เคล็ดลับเสริมคือให้เปิดน้ำมันหอมเฉพาะตอนกลางคืนขณะนอนหลับแล้วปิดตอนเช้าไม่ควรเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะจะทำให้พลังงานกลิ่นตีกลับจนเกินพอดี และไม่ควรวางใกล้เท้าหรือปลายเตียงเพราะถือว่าเป็นการเหยียบพลังงานโชคลาภโดยไม่รู้ตัว
การใช้น้ำมันหอมระเหยหรือตั้งดอกไม้ไว้ที่หัวเตียงไม่เพียงช่วยให้จิตใจสงบหลับลึกแต่ยังช่วยเสริมดวงโชคลาภในทางอ้อมให้เรารู้สึกมั่นใจมีแรงบันดาลใจ และดึงดูดสถานการณ์ดีๆเข้ามาในชีวิตแบบเงียบๆโดยไม่ต้องเร่งรัด สาม หินมงคลหรือคริสตัลเสริมทรัพย์ เช่นไพไรต์ไพไรต์ซิทรินซิทรินหรือหยกเขียว วางไว้บนโต๊ะหัวเตียงหรือใต้หมอน เชื่อว่าเป็นหินเรียกทรัพย์ดูดเงินเข้ากระเป๋าและป้องกันพลังลบ หินมงคลหรือคริสตัลเป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมมากในการเสริมโชคลาภเพราะเชื่อกันว่าธรรมชาติเก็บพลังงานไว้ในรูปแบบของแร่ธาตุ และหินแต่ละชนิดจะมีคลื่นพลังงานเฉพาะตัวที่สามารถช่วยส่งเสริมด้านต่างๆในชีวิตได้ โดยเฉพาะด้านการเงินการงานและโชคลาภหินเหล่านี้เมื่อวางไว้ใกล้ตัวตอนนอนเช่นบนหัวเตียงใต้หมอนหรือใกล้ๆหมอนที่เรานอนจะช่วยกระตุ้นพลังงานแห่งความมั่งคั่งให้ทำงานอย่างต่อเนื่องในยามที่จิตใจเราอยู่ในสภาวะเปิดรับมากที่สุดอะ หินยอดนิยมที่เหมาะแก่การวางไว้เพื่อเรียกทรัพย์ได้แก่ หนึ่ง ไพไรต์ไพไร หรือที่หลายคนเรียกว่าหินแห่งเงินล้าน มีลักษณะเป็นหินสีทองแวววาวเหมือนทองคำเชื่อกันว่าช่วยส่งเสริมด้านการเงินการค้าขายความมั่นใจ และกันพลังลบได้ดีมากเหมาะมากสำหรับคนที่ทำธุรกิจหรือมีรายได้ไม่แน่นอน สอง ซิทริน ซิทริน หินสีเหลืองทองเป็นตัวแทนของพลังอาทิตย์ และความมั่งคั่งเชื่อกันว่าดึงดูดเงินทองโอกาสทางธุรกิจ และโชคลาภแบบไม่คาดคิดช่วยให้คนที่ใช้มีความคิดสร้างสรรค์และมองเห็นช่องทางทำเงินได้ชัดเจนขึ้น สาม หยกเขียว กรีนเจด ถือเป็นหินนำโชคอันดับต้นๆตามวัฒนธรรมจีนช่วยเรื่องโชคความร่ำรวย และความมั่นคงทางการเงินหยกยังเป็นหินแห่งความสงบ และปกป้องควรวางไว้ในตำแหน่งที่เรามองเห็นได้ในห้องเพื่อส่งเสริมพลังงานให้ไหลเวียนดี สี่ ควอตไซต์ คลีควอตซ์ แม้จะไม่ใช่หินเรียกทรัพย์โดยตรงแต่มีพลังขยายพลังงานของหินอื่นๆได้ดีมากเช่นถ้าวางควอตไซต์คู่กับไพไรต์ ก็จะทำให้พลังเงินทองเพิ่มขึ้นหลายเท่า การวางหินควรทำด้วยความตั้งใจเช่นถือหินไว้แล้วกล่าวคำอธิษฐานหรือเป่าลมหายใจเบาๆใส่หินเพื่อส่งเจตนาว่าเราต้องการดึงดูดโชคด้านใดแล้ววางไว้ในตำแหน่งที่ไม่ถูกรบกวนเช่นข้างหัวเตียงหรือใต้หมอนฝั่งที่เรานอนประจำหลีกเลี่ยงการวางไว้ใต้เท้าหรือในลิ้นชักปิดทึบเพราะพลังงานจะถูกขัดขวาง นอกจากนี้ควรหมั่นล้างหินด้วยน้ำสะอาดหรือวางผึ่งแดดอ่อนๆเดือนละครั้งเพื่อให้หินปล่อยพลังได้ต่อเนื่องไม่สะสมพลังงานลบจากรอบตัวเราไว้หินมงคลไม่เพียงเสริมโชคแต่ยังช่วยทำให้จิตใจสงบชัดเจนและดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ สี่ พระเครื่องเครื่องรางที่ปลุกเสกแล้ว เช่นพระปิดตา พญาเต่าเรือน ยันเงินล้าน กุมารทอง หรือพระแม่ลักษมีขนาดเล็ก วางไว้บนโต๊ะหัวเตียง ห้ามวางบนเตียงหรือใกล้เท้า ให้ตั้งจิตอธิษฐานก่อนนอนขอพรเรื่องโชคลาภค้าขาย การเงิน
พระเครื่องหรือเครื่องรางของขลังที่ผ่านการปลุกเสกแล้วถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีพลังงานสูงและสามารถเสริมดวงชะตาได้โดยตรงโดยเฉพาะเมื่อวางไว้ใกล้ตัวในยามนอนหลับเช่นบนโต๊ะหัวเตียงหรือที่วางในตำแหน่งสูงกว่าศีรษะในระดับที่เหมาะสมไม่เพียงช่วยปกป้องคุ้มครองจากพลังงานลบแต่ยังเป็นตัวเชื่อมโยงระหว่างจิตใต้สำนึกของเรากับพลังแห่งจักรวาลหรือเทวะผู้ประทานโชคลาภอีกด้วย พระหรือเครื่องรางที่นิยมวางไว้เพื่อเสริมโชคด้านการเงินและความร่ำรวยมีหลายแบบโดยแต่ละแบบมีพุทธคุณแตกต่างกัน เช่น หนึ่ง พระปิดตา ประที่แสดงอาการปิดตาทั้งสองข้างหมายถึงการปิดกั้นสิ่งร้ายรับแต่สิ่งดีเชื่อกันว่านอกจากจะให้โชคลาภแล้วยังช่วยป้องกันภัยค้าขายดีเสริมเรื่องเงินหมุนเวียนไม่ขาดมือโดยเฉพาะพระปิดตาที่สร้างจากเกจิอาจารย์ชื่อดังมักให้ผลเร็วและชัดเจน สอง พญาเต่าเรือน สัญลักษณ์แห่งความมั่นคงยืนยาวอายุยืนและร่ำรวยตามตำนานพญาเต่าเงินเต่าทอง ซึ่งมักจะมีอักขระเรียกทรัพย์กำกับใช้สำหรับเรียกเงินทองการเงินคล่องตัวเหมาะมากสำหรับคนค้าขายธุรกิจและคนที่ทำงานเกี่ยวกับการลงทุน สาม
พระแม่ลักษมีขนาดเล็ก เทวีแห่งความมั่งคั่งตามความเชื่อในศาสนาฮินดูเป็นเทพีที่มักวางไว้เพื่อเสริมเสน่ห์เมตตาและเงินทองโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้หญิง หรือผู้ที่ทำงานสายงานค้าขายบริการการตลาดสามารถวางรูปองค์เล็กไว้ที่หัวเตียงพร้อมจุดธูปหอมอธิษฐานในคืนวันศุกร์เพื่อเพิ่มพลัง สี่ กุมารทอง เครื่องรางสายสายเมตายนตามติหารที่นิยมในสายพรายเชื่อกันว่ากุมารทองจะช่วยเรียกลูกค้าดูแลบ้านเรือน และกระซิบให้โชคลาภแบบลับๆหากเคยบูชากุมารทองไว้แล้ว สามารถนำวัตถุมงคลมาวางไว้ใกล้หัวเตียงพร้อมขนมหรือนมเล็กๆไว้เซ่นไหว้เป็นระยะ จะช่วยดึงดูดโชคแบบไม่รู้ตัว ห้า ยันเงินล้าน ยันพระรวยเป็นแผ่นยันที่ลงอักขระมงคลและปลุกเสกเพื่อจุดประสงค์เฉพาะด้านโชคลาภเช่นยันหลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือยันพระศรีวลีมักวางไว้ในกรอบเล็กๆหรือพับเก็บใส่ซองผ้าสะอาดแล้ววางไว้ที่หัวเตียงพร้อมตั้งจิตน้อมรับพลัง ข้อควรระวังที่สำคัญคือไม่ควรวางพระหรือเครื่องรางไว้ต่ำกว่าศีรษะไม่ควรวางในจุดที่ใกล้เท้าหรือข้างเตียงโดยตรง และควรทำความสะอาดที่ตั้งวัตถุมงคลเป็นประจำสถานที่ควรมีความเรียบร้อยไม่วางปะปนกับสิ่งของที่ไม่เป็นมงคลเช่นเสื้อผ้าเก่าโทรศัพท์มือถือหรือเอกสารหนี้สิน ก่อนนอนให้จุดธูปหอมหรือสเปรย์กลิ่นมงคลแทนธูป แล้วกล่าวคำอธิษฐานด้วยความตั้งใจเช่นข้าพเจ้าบารมีพระเครื่องเครื่องรางนี้โปรดช่วยคุ้มครองและดึงดูดโชคลาภเงินทองและความมั่งคั่งเข้าสู่ชีวิตของข้าพเจ้าอย่างง่ายดายและต่อเนื่องด้วยเถิดการตั้งจิตก่อนนอนเช่นนี้ จะช่วยให้จิตใต้สำนึกเปิดรับพลังศักดิ์สิทธิ์จากเครื่องรางได้ดีขึ้นและส่งผลโดยตรงต่อการเปลี่ยนแปลงชีวิตในทางที่ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ห้า แผ่นยันหรือคาถามสังคนเช่นยันมหาเศรษฐี พับเก็บใส่ผ้าสะอาดแล้ววางใต้หมอน หรือเขียนคาถาโชคลาภเช่นคาถาพระศรีวลีหรือคาถาพระแม่ลักษมีแล้วตั้งใจท่องก่อนนอน แผ่นยันหรือคาถามงคลคือการนำพลังแห่งอักขรศักดิ์มาบรรจุไว้ในรูปแบบของลายเส้นสัญลักษณ์หรือบทสวดโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมพลังงานด้านบวกเสริมดวงให้ชีวิตดีขึ้น และโดยเฉพาะเมื่อพูดถึงโชคลาภและความร่ำรวยจะมียันบางประเภทที่ถูกออกแบบมาเฉพาะเพื่อจุดประสงค์นี้ ความสำคัญของการวางแผ่นยันไว้ที่หัวเตียงหรือใต้หมอน ในทางสายมูและศาสตร์พลังจิตเชื่อกันว่าช่วงเวลาที่เรานอนหลับคือช่วงที่จิตใต้สำนึกเปิดมากที่สุดหากมีการวางยันที่ปลุกเสกแล้ว หรือคาถามสังคนที่เราเขียนขึ้นเองไว้ใกล้ตัวจะช่วยส่งคลื่นพลังงานเข้าสู่จิตโดยตรงทำให้เกิดการตั้งโปรแกรมจิตว่าเราคือผู้มีโชคมีทรัพย์ซึ่งจะค่อยๆเปลี่ยนความคิดความรู้สึก และพฤติกรรมในชีวิตประจำวันให้สอดคล้องกับความมั่งคั่งที่เราต้องการ ตัวอย่างแผ่นยันและคาถาอดนิยม หนึ่ง ยันมหาเศรษฐี มักเป็นลายยันที่มีคาถากำกับ เช่น นาชาลิสัมปติจฉามิ ยันนี้มีพุทธคุณเด่นเรื่องเงินทองโชคลาภค้าขายร่ำรวยใครที่มีรายได้ไม่แน่นอนหรือต้องการดึงดูดเงินเข้าควรพกหรือนำมาวางใต้หมอนก่อนนอนอย่างสม่ำเสมอ สอง คาถาพระศรีวลีเรียกทรัพย์ เป็นพระอรหันต์ผู้เป็นเลิศด้านโชคลาภใช้สวดก่อนนอนหรือเขียนใส่กระดาษแล้วพับเก็บไว้ใต้หมอน คาถาคือ สีวลีจะมหาเถโรเทวตานะรปูชิโตโสระโหปัตยาทิมหิสีวลีเถโรกโรสิ เม เชื่อกันว่าสวดบทนี้แล้วจะไม่ขัดสนเงินทองไหลมาไม่ขาดมือ สาม ยันเก้ายอดยันเรียกโชค เป็นยันที่รวมพลังจากหลายบทคาถาใช้เพื่อคุ้มครองและดึงดูดโชคดีเข้าสู่ชีวิตวางไว้หัวเตียงหรือผนังฝั่งที่ศีรษะหันนอนจะช่วยเสริมพลังให้รอบตัวเป็นพลังแห่งความสำเร็จ สี่ ยันพระแม่ลักษมี เป็นยันที่มีภาพหรือสัญลักษณ์ของพระแม่ลักษมีพร้อมบทสวดเสริมพลังความมั่งคั่ง สามารถเขียนคำว่าโอมศรีมหาลักษมีเยนะมหาใส่กระดาษแล้ววางใต้หมอนหรือไว้ในกระเป๋าเงินก็ได้ วิธีใช้แผ่นยันคาถาอย่างถูกต้อง พิมพ์หรือเขียนด้วยมือด้วยความตั้งใจหากใช้ลายมือของตัวเอง จะยิ่งเพิ่มพลังจากจิตของเรา พับเก็บใส่ผ้าขาวผ้าสะอาดหรือซองสีทองแดงซึ่งเป็นสีแห่งความมั่งคั่ง วางใต้หมอนที่ใช้ประจำหรือไว้ที่หัวเตียงในตำแหน่งที่ไม่โดนวางของทับไม่อยู่ใกล้เท้า และไม่อยู่ในที่สกปรก ทุกคืนก่อนนอนให้จิตใจสงบ และกล่าวคำอธิษฐาน เช่น ข้าพเจ้าบารมีจากยันมงคลนี้ โปรดนำโชคลาภความร่ำรวยโอกาสทางการเงิน และความสำเร็จมาให้ข้าพเจ้าอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด เคล็ดลับเสริมพลัง วางยันไว้ใต้แสงเทียนหอมหรือแสงพระจันทร์ในคืนวันพระวันศุกร์เพื่อเพิ่มพลังศักดิ์สิทธิ์ หากเขียนเองควรตั้งจิตให้แน่วแน่อย่าเขียนขณะใจลอยหรือรีบเร่ง มันเปลี่ยนแผ่นยันใหม่ทุก สามถึงหก เดือน เพื่อไม่ให้พลังงานตกค้างหรือเสื่อมถอย การใช้แผ่นยันหรือคาถามสังคนไม่ใช่เพียงเพื่อการพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ยังเป็นการปลุกพลังภายในตัวเราเอง ผ่านความเชื่อความตั้งใจ และการฝึกจิตให้จดจ่อกับสิ่งดีๆ เมื่อใจเรามั่นคงพลังแห่งความร่ำรวย ก็จะค่อยๆวิ่งเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัว หก ซองแดงอั่งเปาที่เคยได้รับเงินแล้วเก็บไว้ เชื่อกันว่าเป็นซองเก็บพลังงานแห่งโชคลาภ วางไว้ใต้หมอนหรือหัวเตียงเพื่อดึงดูดโชคด้านการเงินแบบเงียบ ฮ่าฮ่า สมุดหรือกระดาษเขียนเป้าหมายเป็นเทคนิคที่ดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่างมากเพราะเป็นการเชื่อมพลังงานระหว่างความคิดและความเป็นจริงผ่านการเขียนลงบนวัตถุที่จับต้องได้หลายศาสตร์เรียกสิ่งนี้ว่าพลังของการตั้งจิตด้วยเจตนาชัดเจน ซึ่งสามารถเปลี่ยนจากความฝันให้กลายเป็นความจริงได้ โดยเฉพาะเมื่อใช้ร่วมกับช่วงเวลาก่อนนอน ซึ่งเป็นช่วงที่สมองกำลังเคลื่อนไปสู่คลื่นอัลฟาและทีตาหรือภาวะของจิตใต้สำนึกที่เปิดกว้างที่สุด วิธีการใช้กระดาษหรือสมุดเขียนเป้าหมาย ให้คุณเลือกสมุดเล่มเล็กหรือกระดาษสะอาดแผ่นหนึ่งที่ไม่มีการใช้งานด้านอื่นใดแล้ว จะใช้สมุดปกสีทองสีชมพูหรือสีเขียวอ่อนก็ได้เพราะเป็นสีที่สื่อถึงพลังบวกและความอุดมสมบูรณ์ เขียนเป้าหมายหรือความปรารถนาในชีวิตของคุณลงไปโดยใช้ ถ้อยคำในรูปประโยคบวก เช่น ฉันมีรายได้เดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทจากช่องทางที่ฉันรักและสนุก ฉันขายสินค้าได้ง่ายลูกค้าโอนเงินเร็ว และพูดจาดีเสมอ เงินทองไหลมาอย่างต่อเนื่องฉันรู้สึกมั่นคง และปลอดภัยทางการเงินมากขึ้นทุกวัน ที่สำคัญ
เขียนด้วยความรู้สึกเหมือนสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วไม่ใช่เขียนด้วยความคาดหวังลอย ฮ่าฮ่าหลังจากเขียนแล้วให้นำกระดาษหรือสมุดเล่มนั้นวางไว้ใต้หมอนหรือข้างหัวเตียงในตำแหน่งที่คุณสามารถจับต้องได้ง่ายโดยไม่ให้ใครมาเปิดหรืออ่านเพราะเจตนาของคุณเป็นเรื่องเฉพาะตัวคล้ายกับสัญญาระหว่างคุณกับจักรวาล เคล็ดลับในการเขียนให้ได้ผลมากขึ้น หนึ่ง เขียนตอนก่อนนอน เพราะช่วงก่อนนอนจิตจะนิ่งและเปิดรับพลังจากภายในตัวเองได้ดีที่สุด สอง เขียนด้วยลายมือตัวเองเท่านั้น การพิมพ์หรือเขียนแทนกันจะลดพลังลง เพราะลายมือมีพลังงานของผู้เขียนฝังอยู่ สาม อ่านหรือทบทวนเป้าหมายทุกคืนก่อนนอน เพื่อเป็นการย้ำกับจิตใต้สำนึกอย่างสม่ำเสมอ สี่ หากฝันเห็นสิ่งที่เขียนไว้ เช่นฝันว่าได้รับเงินได้บ้านใหม่ได้โอกาสแสดงว่าเป้าหมายกำลังเริ่มส่งพลังออกสู่โลกจริงแล้ว ทำไมวิธีนี้ถึงได้ผล ตามหลักกฎแห่งแรงดึงดูด Law of Attraction
และศาสตร์การตั้งจิตของจิตใต้สำนึกการที่เราสร้างภาพความรู้สึก และข้อความซ้ำๆจะเป็นการโปรแกรมจิตให้เชื่อว่าเราคู่ควรกับสิ่งนั้น ซึ่งเมื่อเรามีความเชื่อในระดับลึกพฤติกรรมของเราก็จะเปลี่ยนไปโดยอัตโนมัติ เช่น กล้าพูดกล้าเสนอขาย มองเห็นโอกาสมากขึ้น ดึงดูดคนที่ช่วยเราเข้ามาในชีวิต มีพลังงานที่ใช่จนทำให้โชคดีแบบที่ไม่คาดคิด สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง อย่าเขียนในเชิงลบเช่น ฉันไม่อยากจนอีกต่อไปควรเขียนเป็น ฉันมีเงินมากพอใช้เสมอ อย่าเปลี่ยนเป้าหมายบ่อยเกินไปควรย้ำสิ่งเดิมสักระยะจนรู้สึกเริ่มได้ผล ไม่ควรให้คนอื่นอ่านหรือเอาไปอวด เพราะจะกระทบพลังงานเจตนาที่ตั้งไว้ การเขียนเป้าหมายเป็นการบูชาความฝันของตนเองในเชิงพลังงานเมื่อทำร่วมกับสิ่งอื่นๆ เช่นกลิ่นมงคลหินคริสตัล หรือยันศักดิ์สิทธิ์ จะยิ่งทำให้พลังความตั้งใจนั้นถูกขยายออกไปสู่จักรวาลจนดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาได้อย่างน่าอัศจรรย์ เจ็ด สมุดเขียนคำอธิษฐานหรือเป้าหมายความร่ำรวย เขียนคำว่าขอบคุณเงินล้านหรือฉันมีความมั่งคั่งอย่างไร้ขีดจำกัด แล้ววางไว้ใต้หมอนหรือหัวเตียง เป็นหลักการดึงดูดแบบ Law of Attraction ผสมพลังจิตและความเชื่อ กลิ่นหอมไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของความผ่อนคลาย หรือความหรูหราในระดับผิวเผินเท่านั้น แต่ในทางพลังงานและศาสตร์มงคลเชื่อกันว่ากลิ่นเป็นสื่อกลางที่สามารถกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงของจิตใจ และพลังชีวิตได้อย่างทรงพลังเพราะกลิ่นสามารถเดินทางผ่านประสาทรับรู้เข้าสู่สมองส่วนลิมบิก Limbic System ซึ่งเป็นศูนย์ควบคุมอารมณ์ความทรงจำและพฤติกรรมของมนุษย์ หากเลือกกลิ่นที่ถูกต้องและวางไว้หรือใช้ในบริเวณที่นอนโดยเฉพาะช่วงก่อนเข้านอนจะช่วยปรับคลื่นพลังงานในร่างกาย และในห้องนอนให้เป็นพลังที่ดึงดูดโชคลาภความมั่งคั่ง และโอกาสดีๆเข้ามาสู่ชีวิตได้อย่างนุ่มนวลและทรงอิทธิพลยิ่งกว่าที่เราคิด กลิ่นมงคลที่เหมาะสำหรับเรียกโชคลาภและการวางไว้ในห้องนอน หนึ่ง กลิ่นอบเชย ซินเนมอน กลิ่นที่มีพลังร้อนและหวานในตัวเชื่อกันว่ามีพลังเรียกเงินทองเรียกลูกค้า และกระตุ้นพลังงานการเงินให้เคลื่อนไหวต่อเนื่องนิยมใช้ โดยการหยดน้ำมันหอมระเหยลงในเตาอโรมาหรือเครื่องพ่นไอน้ำก่อนนอน หรือฉีดสเปรย์เบาๆบนปลอกหมอนหรือที่หัวเตียง กลิ่นอบเชยเหมาะมากสำหรับคนที่ค้าขายธุรกิจออนไลน์ หรือคนที่อยากได้เงินเข้าไว สอง กลิ่นส้ม Sweet Orange Tangerine กลิ่นสดใสสดชื่นและเบิกบานกลิ่นส้มไม่เพียงเรียกทรัพย์แต่ยังดึงดูดความสุขโชคดีแบบไม่คาดคิด และโอกาสทางการเงินใหม่ๆเข้ามา เหมาะกับคนที่อยากพลิกสถานการณ์หรือเริ่มต้นใหม่หลังจากช่วงแย่ๆใช้กลิ่นนี้ เพื่อเปิดพลังงานรับความมั่งคั่งที่มาถึงแบบเบิกบาน สาม กลิ่นกุหลาบโรส กลิ่นแห่งความรักความหรูหราและพลังของการยอมรับความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตใช้ได้ดี โดยเฉพาะกับผู้หญิง หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับความสัมพันธ์การตลาดการเจรจาต่อรอง กลิ่นกุหลาบช่วยเสริมเสน่ห์เมตตาชวนให้เงินไหลมาเพราะคนรักและอยากช่วยเรา สี่ กลิ่นตะไคร้หอมเลมอนแกรส กลิ่นชัดสดและล้างพลังลับได้ดีมากเหมาะสำหรับใช้เป็นตัวปรับพลังงานห้องก่อนเริ่มเปิดกลิ่นอื่น ห้าห้า สามารถหยดตะไคร้หอมก่อนแล้วตามด้วยกลิ่นอื่นเช่นอบเชยหรือส้มเพื่อให้พลังงานห้องสะอาด และรับโชคดีได้ชัดเจนขึ้น ห้า กลิ่นมะลิจัสมิน กลิ่นหอมเย็นและสงบนำมาซึ่งพลังแห่งความสงบที่ดึงดูดความมั่งคั่งใช้ได้ดีในคืนวันพระหรือวันศุกร์เพื่อสื่อสารกับพลังงานเทวะเช่นพระแม่ลักษมีหรือพระศรีวลี กลิ่นนี้เหมาะมากสำหรับคนที่อยากเพิ่มพลังศักดิ์สิทธิ์ให้ห้องนอนมีความเมตตาและเงินทองไม่ขาดมือ วิธีใช้กลิ่นเพื่อเสริมพลังโชคลาภในห้องนอน ใช้เครื่องพ่นไอน้ำเตาอโรมาปล่อยกลิ่นก่อนนอนประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ นาที ฉีดสเปรย์อโรมาเบาๆบริเวณหัวเตียงหมอนหรือผ้าปูที่นอน หยดน้ำมันลงผ้าเช็ดหน้าเล็กๆแล้ววางไว้ใต้หมอน เลือกผ้าสีขาวสีทองหรือชมพูจะยิ่งเสริมพลัง ใช้ร่วมกับการตั้งจิตสวดมนต์เขียนเป้าหมายขณะมีกลิ่นอยู่รอบตัวจะยิ่งช่วยโปรแกรมจิตให้ดึงดูดสิ่งดีๆได้เร็วขึ้น เคล็ดลับเสริม หลีกเลี่ยงการใช้กลิ่นรุนแรงหรือกลิ่นที่เรารู้สึกไม่ชอบเพราะแม้จะมงคลแต่หากขัดกับพลังใจจะทำให้ผลกลับกัน วันศุกร์และวันพระเป็นช่วงที่ใช้กลิ่นมงคลเพื่อเรียกโชคได้ดีที่สุด ถ้ามีหินมงคลหรือพระเครื่องอยู่ด้วยให้วางใกล้กลิ่นหอมเพื่อให้พลังงานผสมกลมกลืน และทำงานร่วมกันได้ดียิ่งขึ้น กลิ่นมงคลเปรียบเสมือนเสียงกระซิบของจักรวาล ที่พูดกับจิตของเราโดยตรงมันไม่เพียงทำให้รู้สึกดีขึ้นแต่ยังค่อยๆปรับจิตให้เป็นแม่เหล็กดูดโชคลาภโดยธรรมชาติหากคุณใช้อย่างตั้งใจกลิ่นเพียงไม่กี่หยดในแต่ละคืนอาจเป็นบันไดก้าวแรกสู่ชีวิตที่ร่ำรวยและเบิกบานอย่างแท้จริงครับ ข้อ แปด กระปุกเงินหรือกล่องเก็บเหรียญที่ปลุกพลังเรียกทรัพย์อย่างละเอียด กระปุกเงินหรือกล่องเก็บเหรียญมงคลไม่ใช่แค่ที่เก็บเศษเงินไว้เฉยๆแต่ในสายพลังงานและศาสตร์เรียกทรัพย์ถือเป็นศูนย์รวมพลังงานความมั่งคั่งที่สามารถกระตุ้นพลังของเงินให้เคลื่อนไหวเข้าหาเจ้าของได้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะเมื่อวางไว้ในบริเวณหัวเตียงหรือใต้เตียงฝั่งที่ศีรษะหันนอนเชื่อว่า จะช่วยดึงดูดทรัพย์เสริมดวงการเงิน และกระตุ้นกระแสเงินเข้าบ้านได้อย่างสม่ำเสมอ ทำไมกระปุกเงินจึงสำคัญ เงินเป็นพลังงานชนิดหนึ่งการวางเงินในที่ที่เหมาะสมพร้อมเจตนาชัดเจนจะทำให้พลังของเงินเกิดการหมุนเวียนแทนที่จะนิ่งเฉยหรือไหลออกกระปุกเงินจึงเปรียบเหมือนเครื่องล่อพลังเงิน ให้เข้ามาหาเรามากขึ้นคล้ายกับการปลูกต้นไม้ที่ต้องมีดินดีและตำแหน่งแสงเหมาะสม วิธีสร้างกระปุกเงินเรียกทรัพย์ให้ถูกต้อง หนึ่ง เลือกภาชนะที่มีพลังมงคล เช่นกล่องไม้กล่องทองกล่องโลหะทรงกลมหรือกระปุกสีทองแดงม่วงซึ่งเป็นสีเรียกทรัพย์ ห้ามใช้กระปุกที่แตกร้าวมีตำหนิหรือเคยใช้เก็บของไม่ดี สอง วางไว้ใกล้หัวนอน วางไว้ที่หัวเตียงหรือตรงมุมซ้ายบนของห้อง มุมทรัพย์ตามหลักฮวงจุ้ย หากจำเป็นต้องวางใต้เตียงให้เลือกฝั่งที่ไม่อยู่ตรงกับเท้าหรือใกล้ถังขยะ สาม ใส่เหรียญหรือธนบัตรจริงลงไป เริ่มด้วยเหรียญเก้าเหรียญหรือธนบัตรเก้าใบ เลขเก้าเป็นเลขพลังงานสูง พร้อมตั้งจิตว่า ขอให้เงินที่อยู่ในนี้จงขยายเพิ่มพูน และเรียกพี่น้องของมันเข้ามาไม่ขาดสาย สี่ ใส่สิ่งเสริมพลังทรัพย์ลงไปด้วย เช่น ใบว่านเสน่ห์จันทร์หรือใบว่านน้ำมงคลแห้ง หินซิตรินไพไรหรือเกร็ดทองคำ แผ่นยันเรียกทรัพย์ขนาดเล็ก คำเขียนเป้าหมายทางการเงิน วิธีใช้งานในชีวิตประจำวัน ก่อนนอนทุกคืนลูบกระปุกเบาๆแล้วพูดกับมันด้วยถ้อยคำบวก เช่น ขอบคุณเงินที่มาขอบคุณความมั่งคั่งที่ไหลมาเสมอ ไม่ใช้เงินในกระปุกนี้เลยเว้นแต่จำเป็นมากจริงๆ หากต้องใช้ให้เติมคืนในภายหลังสองเท่า เปลี่ยนเหรียญใหม่บ้างทุกเดือนเพื่อหมุนเวียนพลังอย่าให้พลังนิ่ง เติมกลิ่นหอมลงไปเล็กน้อยเช่นหยดกลิ่นอบเชย หรือส้มลงในกระดาษแล้ววางในกระปุกจะช่วยเปิดกระแสพลังโชคลาภ ตัวอย่างคำอธิษฐานก่อนนอนกับกระปุกเงิน เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย ขอบคุณที่ฉันมีมากพอ ขอบคุณที่เงินมีความสุขเมื่ออยู่กับฉัน ขอให้พลังแห่งทรัพย์ไหลมาหาฉันในรูปแบบที่ง่ายและน่าอัศจรรย์ เสริมเคล็ดลับเฉพาะสำหรับผู้เกิดแต่ละวัน เกิดวันจันทร์ ใช้กระปุกสีฟ้าหรือสีครีมใส่เหรียญบาทเก้า เหรียญ เกิดวันพฤหัสบดี ใส่ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทสี่ใบและหินซิทรินเล็ก ห้าห้า เกิดวันเสาร์ ใช้กล่องโลหะทองแดงใส่ใบไม้แห้งของว่านอมงคล สามารถแจ้งวันเกิดมาเพื่อให้ผมแนะนำเพิ่มเติมได้อย่างเฉพาะเจาะจง
กระปุกเงินเปรียบเสมือนพลังศูนย์กลางของคลังสมบัติส่วนตัว ในห้องนอนแม้จะดูเหมือนของเล็กๆ แต่หากใช้อย่างถูกวิธี และทำด้วยความตั้งใจจริงมันสามารถปลุกพลังเรียกทรัพย์รอบตัวคุณให้ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ ทั้งนี้ทุกการวางสิ่งของในห้องนอนเพื่อเสริมโชคลาภล้วนเริ่มจากความตั้งใจของใจเราเองเมื่อจิตเปิดพลังจะเปิดเมื่อพลังเปิดโชคลาภก็จะเข้ามาโดยธรรมชาติครับ สิ่งที่ไม่ควรวางไว้บนเตียงหัวเตียง โทรศัพท์มือถือ รบกวนพลังงาน กระจก สะท้อนโชคดีออกไป เอกสารหนี้